วิธีการทำนะคะ อันดับแรกเตรียมขนมปังนะคะ ขนมปังเตรียมมากี่แผ่นก็ได้ตามใจชอบของเรานะคะ วันนี้เราใช้ขนมปังทั้งหมด 5 แผ่นนะคะ ขนมปัง 5 แผ่น ขนมปังนี้ไม่ต้องเอาขอบออกนะคะ ขอบก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ขนมปัง 5 แผ่น ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมชีส ชีสจะทำเป็นฝอยๆก็ได้หรือหั่นเป็นเส้นๆก็ได้นะคะ ชีส เตรียมชีสมา หลังจากนั้นน้ำพริกเผานะคะ เตรียมน้ำพริกเผามานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมกระทะมาตั้งไฟ ใช้ไฟอ่อนๆประมาณนี้นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ เสร็จแล้วนำกระทะมาตั้งไฟ รอให้กระทะร้อน พอกระทะร้อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำขนมปังมาวางใส่ ในนี้เราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ เราจะไม่ใส่เนย ไม่ใส่น้ำมัน ไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นนะคะ เรียกว่าปิ้งขนมปังในกระทะ ปิ้งให้ขนมปังเหลืองกรอบ ช่วงที่เวลาเราปิ้งขนมปังนะคะ เราต้องคอยกลับด้านบ้างนะคะ ให้เหลืองทีละด้านเลยไม่ได้ ต้องกลับไปกลับมาทั้งสองด้าน เอาด้านล่างลงประมาณสัก3นาที แล้วเราก็กลับด้านบนลงอีกประมาณสัก3นาที กลับสลับไปสลับมาแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าขนมปังจะเหลืองทั้งสองด้านนะคะ เราจะไม่ปิ้งให้ไหม้แค่ด้านใดด้านหนึ่งแล้วกลับ เราจะไม่ทำแบบนั้น ขนมปังจะกรอบไม่เสมอกัน ด้านนี้ก็เหลืองแล้วนะคะ ค่อยๆกลับทีละด้าน ตอนนี้เหลืองทั้งสองด้านแล้วนะคะ อันนี้เราให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆ ขนมปังเราจะเหลืองทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหลือง ด้านนี้ก็เหลืองนะคะ เหลืองอย่างนี้สองด้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาวางไว้ เอาชิ้นใหม่ลงไปนะคะ แล้วก็ปิ้งอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าขนมปังเราจะปิ้งหมด น้ำพริกเผานะคะเวลาเราเอามาใช้เราต้องคนให้เนื้อเนียนก่อนถ้าไม่คนแล้วบางทีอาจจะเป็นก้อน คนให้เนื้อเนียนๆ พอได้น้ำพริกเผาเรียบร้อยแล้วขนมปังที่เราปิ้งเมื่อสักครู่นี้เอาได้ด้านหนึ่งมานะคะเอาน้ำพริกเผาทาไปเลย ใครที่ชอบเผ็ดมากก็อาจจะใส่เยอะนะคะใครที่ชอบเผ็ดน้อยก็อาจจะใส่พอประมาณอันนี้แล้วแต่ชอบของแต่ละคนนะคะใครชอบมากชอบน้อยแค่ไหนก็ใส่ตามชอบได้เลยจ้า ทาให้ทั่ว หลังจากทาทั่วนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่จานเอาไว้ก่อนชิ้นต่อไปมาทา อันนี้อันที่5นะคะเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะเตรียมน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายมาจะเป็นน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงก็ได้ ตักน้ำตาลทรายโรยไปได้ทั่วเลยนะคะ น้ำตาลทราย โรยเกลี่ยๆไปให้ทั่วเลย เสร็จแล้วตามด้วยหมูหยองนะคะ เอาหมูหยองใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็วางไว้นะคะชิ้นต่อไปนะคะเอาน้ำตาลทรายโรยเหมือนเดิม โรยให้ทั่ว ตามด้วยหมูหยอง ขั้นตอนต่อไปนะคะชีสที่เราเตรียมไว้เป็นเส้นๆเมื่อสักครู่นี้นะคะพอทิ้งไว้แป๊บเดียวมันติดจานไปแล้วนะคะมันไม่เป็นเส้นให้เมื่อสักครู่นี้เราขูดเป็นเส้นๆแต่นี่มันติดจานไม่เป็นไรติดจานแล้วก็ใช้ช้อนนะคะช้อนตักมาวาง ชีสนะคะชีสที่เราเตรียมเมื่อสักครู่นี้เราก็เอาชีสมาโรย ให้เต็มหน้าหมูหยองเลยนะคะเอาชีสมาโรยชีสให้เต็มหน้าหมูหยอง ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะเอาชีสมาโรยด้านหน้า นะคะโรยทุกอันให้สวยๆค่ะอันนี้ก็เอาชีสมาโรยนะคะชีสเป็นเส้นเมื่อสักครู่นี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะนำกระทะมาตั้งไฟเราไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่เนยอะไรทั้งสิ้นนะคะหลังจากตั้งไฟเสร็จแล้วเอาฝาครอบเอาไว้ฝาครอบกระทะเปล่าๆเอาไว้ก่อนนะคะยังไม่ใส่ขนมนะคะครอบให้ร้อนเหมือนกับเราจะอบขนมนะคะเอากระทะตั้งไฟเอาฝาครอบไว้ครอบให้ร้อนจัดๆก่อนนะคะ ฝาครอบทิ้งไว้ก่อนประมาณสัก5 นาทีนะคะ5 นาทีทิ้งไว้ให้ร้อนๆ เหมือนกับเราจะอบขนมนะคะ พอฝาร้อนครบ5 นาทีร้อนได้ที่แล้วเราก็เอาฝาออก หลังจากนั้นเราก็เอาขนมปังใส่ลงไป ขนมปังที่เราเตรียมไว้นะคะเอาใส่ลงไป เสร็จแล้วใช้ฝาครอบปิดไว้เหมือนเดิม ถ้ากระทะของเราใบใหญ่นะคะเราก็ใส่ทีละ2 อันก็ได้นะคะเราก็ครอบปิดฝาไว้ปิดไว้ประมาณ5 นาทีนะคะ ตอนนี้พอครบ5 นาทีแล้วครบ5 นาทีเราก็เปิดฝาหม้อออกนะคะพอเปิดฝาหม้อออกใช่ไหมคะชีสเราก็ละลายแล้วพอชีสเราละลายเราก็ตักออกเลยนะคะ ตักออก อันนี้ก็ตักออก แล้วก็เอาส่วนที่เหลือนะคะเอาส่วนที่เหลือ ใส่ต่อไป อันนี้ครบ5 นาทีแล้วเอาออกนะคะ นี่คะชีสละลายแล้วแล้วก็ตักออก เห็นไหมคะ เมนูขนมปังอบของเราทำแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้เตาอบ แค่มีกระทะใบเดียวก็สามารถทำขนมปังอบหน้าหมูหยองชีสน้ำพริกเผาทานได้อย่างอร่อยนะคะ ทานร้อนๆก็ยิ่งอร่อยชีสจะได้ยืดๆนะคะ วิธีการทำไม่ได้ยุ่งยากอะไร หลังจากดูคลิปนี้แล้วลองไปทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบไอเดียเก๋ๆของเรา หรือชอบวิธีการทำขนมปัง หมูหยองหน้าชีสของเราแบบง่ายๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อๆกันนะคะ พบกันกับเราในวิธีการทำอาหารในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ